ก็มีประเด็นดราม่าเรื่องน้องช้อปเปอร์โตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องเพราะว่าอีหยังมีคนตำหนิติติงน้องช้อปเปอร์ค่ะ เสร็จแล้วที่นี่น้องช้อปเปอร์ก็เลยออกมาโพสต์ค่ะพี่น้องออกมาโพสต์นะช้อปเปอร์นี่โพสต์ว่าผมขออนุญาตพูดบ้างนะครับ ผมได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ก่อนอื่นเลย ผมขอตอบทุกคอมเมนต์เด้อที่ติเพื่อก่อและติด้วยความรักความหวังดีความห่วงใยนะครับ ผมรับฟังและจะนำมาปรับปรุง รักและขอบคุณสุดหัวใจจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ที่มาด้วยอคติล้วนๆ บางคนบอกว่าผมอยากทำตัวเด่นบ้างว่าสั่น เอ้า พี่น้องไผก็ต้องอยากเด่นอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ บางคนบอกว่าผมมั่นหน้ามั่นเกินเหตุ เอ้า คนเฮาเป็นนักร้องก็ต้องมั่นใจเด้พี่น้อง สั่นสิแสดงออกมาได้ซั่นบ่เนาะ น้องช้อปเปอร์ก็แสดงได้ดีค่ะ แล้วก็โชว์ได้ดีมากๆเลย เพราะว่าน้องมีความพยายามเนาะพี่น้องเนาะ ช้อปเปอร์ก็เลยบอกว่า ผมจะบอกว่าผมแค่เป็นคนตั้งใจมากเวลาทำงาน และเป็นคนที่มี energy เยอะ มีพลังเยอะ จะสังเกตได้จากเวลาที่ผมเต้น ผมก็ใส่สุดแรงแบบแทบไม่ผ่อนทุกเพลง มวลพลังของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่มีใครอยากเด่นไปกว่าใครหรอก มันก็มีแต่คนอยากเด่นนั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดก็อยากเด่นกันทั้งนั้นแหละ เด่นก็แฮ่งดีนะคะ แต่แค่ inner ข้างในพลังของตัวผมมันเยอะและอยากทำให้เต็มที่ก็แค่นั้นเอง ผมมั่นใจในเวลาโชว์ของตัวเอง ในเวลาเพลงของตัวเอง ถ้าสังเกตดีๆ เวลาผมร้องคู่กับใคร ยกตัวอย่างร้องคู่กับน้องยูริ ช่วงเพลงช้าเพลงเร็วก็ตาม ถ้าเป็นเพลงของน้องร้องผมจะถอยหลัง เพื่อให้คนร้องโดดเด่นกว่าเรา น้องก็เว้าถูกเด้อพี่น้อง และ support น้องในสิ่งที่เราทำได้มากที่สุด ผมจะให้เกียรติทุกคนบนเวทีเสมอ ส่วนเวลาโชว์ของผม และช้อปเปอร์ก็กล่าวต่อไปอีกนะว่า ส่วนเวลาโชว์ของผมก็ต้องผมเป็นตัวเด่นอยู่แล้วไหมครับ เพราะผมเป็นคนร้อง แล้วถ้าผมเก้ๆกังๆ โชว์จะน่าดูไหม การที่จะยืนร้องเพลงหรือโชว์อะไรให้คนดูหรือฟังนั่นต้องมั่นใจ และทำให้สุดพลังอย่างตั้งใจ และเต็มที่หากคอมเมนต์มั่วๆ โดนกลับบ้างงอแงนะครับ มนุษย์เราไม่มีใครเคยผิด ไม่มีใครเคยผิดพลาดหรอก แค่ครั้งเดียวก็จะไม่ให้โอกาสกันเลยเหรอ แล้วเหตุการณ์ก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นนะ ขอระบายบ้างนะครับ เห็นมาเยอะจริงๆ บางคนมาเม้นแบบไม่รู้สี่รู้ห้า อยากจะเม้นก็อยากจะด่าก็ด่า ผมก็มนุษย์คนหนึ่งนะ เป็นมนุษย์ที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วยมากๆ ไม่เคยมานั่งซ้ำเติมใคร เวลาทำผิดทำพลาด เพราะทุกคนสามารถผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น เนาะ น้องว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตมนุษย์สื่อสารกันได้ดีโดยไม่ต้องทำร้ายความรู้สึกกันครับ ว่าซั่น นะ ทุกคนก็ให้โอกาสนะคะ ไม่ได้ไอ้นี่อะไรเท่าไหร่ แต่ก็จะมี FC บางคนเด้อที่ว่าไปกระหน่ำซ้ำเติมเขาหั่นนะพี่น้อง อันนั้นน่ะเขาไม่ได้เรียกว่า FC แล้วแหละ เขาเรียกว่าอีกฝ่ายฝั่งตรงข้ามแล้วแหละพี่น้อง ก็ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ